ถือกลลวงอีอ๋อมแล้วบ่จัก <laughs> ถือกลลวงอีอ๋อมดึงไปเป็นหมู่แล้วบ่จัก คิดเบิ่งดีๆ จั่งตัดสินใจ คันไปก็ตั้งใจเฮ็ด คันอยู่ก็ตั้งใจทำ แนวบอกแนวสอนนั่น จำเอา ให้มันหนักแน่นไปอยู่ไสก็ดี อีอ๋อมนี่ยังเป็นคนเลาะแหละอยู่เดะ อีอ๋อม คนเรานี่ถ้ามีผู้หลักผู้ใหญ่วางแผนให้นี่ มันบ่เกินเหลือกำลังเดะ แนวที่เพิ่นวางแผนให้เราทำ ปฏิบัตินี่ ซัดมันโลดนั่นแหละ <coughs> บ่แม่นว่าสิ กุนซือวางแผนให้รบอย่างดีแล้ว โอ้ย หมอแม่ทัพ ความซื่อสัตย์ เคารพกุนซือนั่น ล้นหัวล้นเศียรนะ แต่ว่าเพิ่นเป็นคนมักอวดเก่งจักหน่อยนะ เป็นคนมักอวดเก่ง คนมักอวดเก่งนี่ คนมักอวดเก่ง มักอวดโอ้ อวดอ้าง พวกจั่งซี้มีตำแหน่งบ่ได้เดะ มีตำแหน่งแล้วมันสิพังนะ หลง พอตั้งเป็นแม่ทัพ นำทหารไป 50,000 นาย กุนซือวางแผนให้ตั้งฐานทัพเฝ้าระวังอยู่หม้องหนึ่ง ความคิดมันเพิ่นเก่งกว่ากุนซือบาด โอ้ย ไปตั้งอยู่ในหุบเขาจั่งใด ข้าศึกปล่อยน้ำมาท่วมตายเท่านั้นแหล้ว ขัดคำสั่งกุนซือ แต่ไปตั้งทัพอยู่เทิงยอดเขาลูกเตี้ยๆ แต่ละบาดนี่ <laughs> ชัยภูมิมันดีมองเห็นไกล ข้าศึกมาเห็น ข้าศึกสิมาตี เฮาก็ต้องขึ้นเขามา เฮาก็ ห่วย ปีนเขามามันก็เมื่อยแล้วก็นำมันเท่านั้นแหล้ว ความคิดเพิ่น ชัยภูมิเฮานี่ดีกว่า กุนซือเฮ็ดไว้ให้ วางแผนให้ เลยไปตั้งฐานทัพเฝ้าระวังอยู่เทิงยอดเขาเตี้ยๆ <laughs> ข้าศึกมาเขาบ่คือเพิ่นคิดซั้นแล้วบัด เขาจุดไฟรอบภูเขาอันนี้ละบาด <laughs> จุดไฟรอบภูเขา บ่จักควันไฟ บ่จักไอร้อนจากไฟติละบาด โอ้ย ตาย ทหาร 50,000 นาย เหลือรอดไปบ่กี่คน หนีสะบัดสะบอมว่าแม่นลูกแมวตกน้ำนะ ไปฮอด ประหารเจ็ดชั่วโคตร คิดเบิ่ง กุนซือนั่นน้ำตาไหลเลย ว่าความซื่อสัตย์ของแม่ทัพนี่ซื่อสัตย์เคารพลาวแฮงนะ แต่ว่าหากเป็นคนอวดเก่งอวดฮู้หั้นนะ ตัวอวดเก่งอวดฮู้นี่ล่ะ มันสิเฮ็ดให้เฮาเสีย เป็นศิษย์ไปอยู่กับครูกับอาจารย์ก็อวดเก่งอวดฮู้ ครูอาจารย์เพิ่นก็บ่อยากสอนเด้ อวดเก่งอวดฮู้ บ่อยากสอน สอนมันก็บ่ได้หยังหั้นนะ มันเก่งกว่าครูกว่าอาจารย์ แม่นมันบ่อันนี้ มันก็บ่เฮ็ดนำหั้นนะ สอนไป อวดเก่งอวดฮู้ ผู้คนทั้งคนคือกัน ถามปัญหาธรรม บางคนก็ถามเพื่ออยากอวดภูมิเจ้าของก็มี บางคนก็ถามเพื่ออยากฮู้ บางคนก็ถามเพื่อคนอื่นนำนะ เจ้าของฮู้อยู่แล้ว แต่ว่าคนอื่นในหั้นเป็น 10 นั่น อาจจะบ่ฮู้ ที่ก็เลยถามปัญหานี่เพื่อคนอื่นนำ สองคนที่ถามปัญหานั้นได้ประโยชน์ ผู้หนึ่งถามเพื่ออยากฮู้นี่ก็ได้ประโยชน์ ได้ฮู้จักสิ่งที่เจ้าของบ่ฮู้นะ ผู้ถามเพื่อคนอื่นนี่มีจิตใจอยากให้ผู้อื่นได้รับรู้นำ มีประโยชน์ต่อคนอื่นนำ เจ้าของก็สิได้ทวนความจำเจ้าของนำ บ่มีทิฐิเพื่ออวดอ้างอวดโอ้นะ แต่ว่าผู้แรกก็ที่มันถามเพื่ออวดภูมิเจ้าของ <laughs> ถามเพื่ออวดภูมิเจ้าของ มีคำตอบว่าเจ้าของฮู้อยู่แล้ว ก็อยากถาม เพื่ออยากให้เจ้าของรับรู้ว่าข้อยนี่ภูมิหลายนะ เบิ่งลักษณะคำตอบ บางคำตอบ คำถามบางคำถามเพิ่นยังบ่ตอบนะ ครูอาจารย์ เพิ่นเฉย เพิ่นเบิ่ง บ่แม่นว่าสิถามปุ๊บสิตอบปั๊บ เพิ่นเบิ่งองค์ประกอบสิ่งแวดล้อมของผู้ถามซะก่อน ว่าพอตอบอยู่บ่นะ <laughs> คันถ้าเราไปอยู่ไสก็ให้มันเป็นชาพองถ้วย น้ำพองแก้ว มันก็สิได้รับความรู้ใหม่ๆกลับมา การเป็นผู้ฟังเป็น เป็นผู้เว้าเป็นนี่สำคัญเด้ คนส่วนหลายมันเว้าบ่เป็น มันเว้าได้ซื่อๆ เว้าบ่จักกาลจักเวลา ก็จะได้เว้าก็เอา กาลหม่องใดควรเงียบ เวลาหม่องใดควรเงียบ ก็เงียบบ่เป็น นี่คือพวกเว้าได้ เว้าบ่เป็น เพิ่นว่า ลางเทื่อนั่งอยู่นำกันสี่คนห้าคน เว้าพร้อมกันสามคนจั่งซี้ บักฟังผู้เดียวน่ะสิตายแล้ว จักสิเอาหูใดฟังของผู้ใดแน่นะ เพิ่นจึงว่าฟังได้ เว้าได้ก็ฟังได้นะ บ่แม่นผู้ลางคนเว้าแล้วฟังผู้อื่นบ่เป็นก็มีเด้ ถ้าได้นิ่งฟังผู้อื่นน่ะหงุดหงิดโลด ต้องได้เว้าเสียงขึ้นมาโลด แตกกลางป่องโลดนะ ผู้จั่งซั้นมันก็บ่ได้ประโยชน์เดะล่ะ เวลาฟังเขาก็ฟังให้มันเป็น เวลาเว้าก็เว้าให้มันเป็น เว้าให้มันเป็นคือเว้าให้มันเป็นข้อเป็นความ เว้าให้มันเป็นเรื่องเป็นราว เว้าให้มันมีความหมาย บ่แม่นเว้าน้ำท่วมทุ่ง ผักบุ้งโหลงเหลงหั้นนะ บ่แม่นแบบนั้นนะ อันใด เรื่องใดที่มันเป็นเรื่องด่วนนี่ เว้าช้าๆ นะ เว้าช้าๆ จั่งซี้ เห็นบ่ ส่วนมากก็เป็นเรื่องด่วนๆ เรื่องอุบัติเหตุเกิดขึ้น ผู้นำส่งข่าว โอ้ย ฟังนำก็บ่ได้ โฉงเหลงโฉงเหลง จักเป็นหยังหั้นนะ ฟังบ่ได้ เป็นหยัง เวลาเรื่องด่วนเว้าช้าๆ เรื่องสำคัญนี่เว้าชัดๆ ชัดถ้อยชัดคำ อย่าให้มันตกไป เรื่องสำคัญ ถ้ามันตกไปประโยคหนึ่ง คำหนึ่ง ความหมายมันก็เปลี่ยนไป เรื่องด่วนให้พูดช้าๆ เรื่องสำคัญให้พูดชัดๆ ชัดถ้อยชัดคำนะ เรื่องที่ควรทำ ควรแก้คือปัญหา ควรรีบ ควรทำ ควรแก้คือปัญหา อย่าสิปล่อยมันเป็นเรื้อรังไป ถ้าปล่อยมันเรื้อรังไปแม้แผลนิดเดียว บ่เอาใจใส่อยู่นำขานำแข้ง มันอาจสิเป็นเชื้อบาดทะยัก ตัดแข้งตัดขาถิ่มได้คือกันได้ ถ้าเราบ่สนใจบ่เอาใจใส่มัน ปัญหาคือกัน แม้มันเป็นปัญหาน้อยๆ แต่ว่ามันบ่ได้รับการแก้ไขโดยปุบปับทันด่วน มันอาจสิเป็นปัญหาใหญ่ขึ้นมา สำคัญคืออีออมแม่นบ่ ปัญหาน้อยๆนะ แต่ว่าบ่เอาใจใส่ บ่รีบแก้ ปล่อยระยะเวลามันยืดไป มันทำลายเจ้าของตั๊ว ทำลายจิตใจ ทำลายคนรอบข้างเฮานำ ทำลายจิตใจคนรอบข้าง ทำลายจั่งใด ทำลายเฮ็ดให้เขากังวลเป็นห่วงติล่ะ บาดโตก็จิตใจก็บ่ดี บาดปัญหาแก้บ่ได้ ถูกถาม ถูกบ่น ถูกจ่ม ก็เกิดความหงุดหงิด แต่ละบาดนั่นนะ มันเป็นจั่งซั้น ต่อไปทางหน้าเฮาโตไปเรื่อย แฮ่งปัญหาแฮ่งสิหลาย บ่มีเด้หม่องบ่มีปัญหา จึงว่าพาไปอยู่แหน่หม่องบ่มีปัญหานั่น คือกันกับพระอานนท์ เพิ่นเป็นพระพุทธอุปัฏฐากพระพุทธเจ้า มันมีนางหนึ่ง มีเงิน จ้างคนนี่นำด่าพระพุทธเจ้า นำด่าสงฆ์สาวกทั้งหลาย ยามปะหน้าเห็นหน้าบิณฑบาตก็ดีด่า ก่นด่าไป อ้าว มาแล้วเหรอ สมณะโลน อ้าว ออกขอทานกินแล้วเหรอ มันเห็นพระบิณฑบาตทำนองนี้นะ พระอานนท์เราเพิ่นบ่ทันได้เป็นพระอรหันต์ บ่ทันได้เป็นอันนี้เนาะ บ่ทันเบิดกิเลส ลาวก็เป็นแค่พระโสดาบัน ลาวก็ยังมีทิฏฐิตัวตนอยู่ แต่ว่าหั้นบ่รุนแรงนะ หั้นมีนะ ลาวก็เลยว่าเป็นปัญหาใหญ่แล้ว ลาวเลยทูลขอพระพุทธเจ้าว่า ไปบิณฑบาตหม่องใหม่เถิดพระองค์ ขอพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญ ผู้ข้าสิพาพระองค์ไปบิณฑบาตเมืองใหม่บ้านใหม่ พระพุทธเจ้าก็เลยบอกพระอานนท์ว่า ไปอานนท์ พาเฮาไปแหน่ หม่องใดมันบ่ด่ากัน บ่ทะเลาะกัน บ่ผิดกัน พาเฮาไปแหน่ <laughs> พระพุทธเจ้าบอกพระอานนท์ พระอานนท์ก็เลยได้สติ คิดได้ว่ามันบ่มีเด้ในโลกนี้ มันบ่มีหม่องบ่ด่ากัน หม่องบ่ทะเลาะกัน มันบ่มีนะ การเอาชนะสิ่งเหล่านี้ได้ก็คือความอดทนนี่ล่ะ อดทน เขาด่าคือจั่งพระเพิ่นมาลาพระพุทธเจ้า สิไปปฏิบัติอยู่บ้านเกิดเจ้าของ พระพุทธเจ้าว่า เธอสิไปจั่งใด ถิ่นนั้นมันคนโหดโฉดร้ายแท้เด้ เธอสิอยู่ไหวบ่ พระพุทธเจ้า ไหวพระเจ้าค่ะ ถ้าเขาด่าเธอเนี่ย เธอสิเฮ็ดจั่งใด ด่าก็ยังดีกว่าเขาตีพระเจ้าค่ะ มันบ่เจ็บ <laughs> ลาวตอบพระพุทธเจ้าเด้ แต่เขาทั้งด่าทั้งตีเจ้าเนี่ย บาดเจ้าสิเฮ็ดจั่งใด ก็ยังไคกว่าเขาฆ่าพระเจ้าค่ะ บ่ได้ตาย เพียงแต่เจ็บซื่อๆ ถ้าเขาทั้งด่าทั้งตีทั้งสิฆ่าเจ้า เจ้าสิเฮ็ดจั่งใด ก็ยังดีกว่าพวกฆ่าตัวตายพระเจ้าค่ะ บ่ได้ไปเตรียมอุปกรณ์อิหยังยาก พุทธเจ้าว่าไป ไปเจ้าไปซะ ว่าซั่น ไปอยู่ไสเจ้าก็บ่ทุกข์แล้วล่ะ ว่าซั่น <laughs> พุทธเจ้าเพิ่นปล่อยให้ไปเลย ไป ไป เจ้านี่ไปอยู่ไสก็บ่ทุกข์แล้วล่ะ บางเทื่อเฮาลืมว่าปัญหามันอยู่นำเฮาเด้ ถ้าว่าแต่ปัญหาอยู่นำผู้อื่นนะ ปัญหามันอยู่นำเฮา คือจั่งกับหมาขี้เหี้ยน พระพุทธเจ้าเพิ่นซี้ให้พระอานนท์เบิ่ง มันแล่นก็ไปอยู่เฮือนนั่น ก็พอพระข้าวก็ออกประตูบ้านมา ไปเข้าประตูบ้านผู้ใหม่ ไปอยู่ภูมิใหม่ อานนท์ เธอเห็นหมาขี้เรื้อนนั่นบ่ เห็นพระเจ้าค่ะ เห็นอยู่ผู้ข้า <laughs> เป็นบ้านเฮาเนาะ มันอยู่ไสก็อยู่บ่เป็นสุข มันว่าแต่หม่องหั้น มันคัน มันฮ้อน มันมีปัญหา มันบ่ฮู้จักว่าความคันมันก็เป็นโรคผิวหนังอยู่ในตัวของมันเองนั่นนะ คนเฮาคือกันทุกมื้อ หลวงปู่ชาเพิ่นแจ้งว่าอยู่อุบลมันทุกข์ สิไปกรุงเทพฯ เก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋า กราบลาพ่อแม่ขึ้นรถไฟไป ทุกข์มันก็ขึ้น เก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋าคือกันกับเฮาเด้ล่ะ ขึ้นรถไฟไปนำเฮาพร้อมทุกข์ <laughs> มันเป็นหยังจั่งเป็น เพราะทุกข์มันอยู่ในใจเฮานี่ บ่ได้อยู่ในผู้อื่นเนาะ ผู้อื่นก็เป็นเรื่องของเขา ปัญหาของเขาบ่แม่นปัญหาของเฮาเด้ เฮาจึงให้ระมัดระวังไว้ อย่าสิว่าทุกข์ย้อนอันนั้น อย่าสิว่าทุกข์ย้อนอันนี้ อย่าสิว่าปัญหาย้อนอันนั้น อย่าสิว่าปัญหาย้อนอันนี้ ปัญหามันอยู่นำเฮานี่ล่ะ ถ้าเฮาแก้ได้มันก็ผ่านไป ทุกข์มันอยู่นำเฮานี่ล่ะ ถ้าเฮารู้จักเหตุของมัน มันก็เข้าใจ แก้ไขปัญหา จึงมาสอนให้บอก ให้เพิ่งพาเจ้าของ ชีวิตจั่งว่าพา ปิดเทอมมาอยู่วัด ได้ยินได้ฟังก็ตั้งใจ หลวงปู่บอก หลวงปู่สอนนี่ บ่แม่นว่าสอนให้ตายไปไปขึ้นสวรรค์เด้ บ่ได้สอนให้งอมืองอเท้ารอรับผลสำเร็จเด้ สอนให้รู้จักหมั่นเพียร อดทน อดกลั้น ทำหน้าที่อิหยังเป็นนักเรียนก็ตั้งใจเรียน มันบ่แม่นว่าเป็นนักเรียนน่ะมันสิประสบผลสำเร็จทุกคนเด้ นักเรียนอิมบาลักเกเรสารพัดอย่างม่วนบ่นี่ เป็นปัญหาของเกิดจากเฮาเบิดทั้งนั้นนะ นักเรียนผู้ก็ตั้งใจมั่น เรียนจบหลักสูตรมา มีการมีงานทำได้เกียรตินิยมก็บ่อึด บ่อยากคือกัน เฮาเอาทีละสองคนสองประเภท เฮาสิเอาผู้ใดประเภทเป็นต้นแบบในการดำเนินชีวิตในรั้ว โรงเรียน ในรั้วมหาลัยนั่นนะ เฮาสิเอาประเภทใดประเภท เลาะและละหลวมไปบ่ ม่วนซื่นในการเลาะเล่น โอ้ย ไปเบิ่งติล่ะ วันหยุดยาวๆ แต่งชุดสาวนักศึกษาอยู่แถวขอนแก่นมันสิอึด <laughs> มีแต่ผู้งามๆ ก็ไปหาเงินค่าโรงเรียนเขานะ จั่งซั้นนะ บัดนี้ผู้ที่เขา ตั้งใจเรียนจบหลักสูตรมาได้เกียรตินิยม ไปสมัครงานสอบไสก็ สถานที่นั้นนะ พิจารณาเป็นกรณีพิเศษนั่นนะ หรือผู้ลางคนเขามีแมวมองพู้นเด้ ตั้งแต่ ม.ต้น ม.ปลาย มหาลัย มาหามองว่าเขาสิเอาคนในคณะใดเข้าบริษัทของเขานะ ไปทำงานในบริษัทของเขา จองโตไว้แต่บ่ทันจบพู้นแหล้ว คณะใดที่มัน อย่างโยมผู้หนึ่งลาวแนะนำลูกลาวหลานลาวเรียนนั่น อย่าไปเรียนอย่างอื่นเลยลาวว่า ให้เรียนเคมีลาวว่า ว่าบุคลากรด้านนี้มันขาดตลาด บริษัทโรงงานต้องการหลาย เรียนเคมี แต่มันเรียนหลายปีแหน่จักหน่อย เรียนส่ำเรียนนายแพทย์ เรียนส่ำเรียน นายร้อยพู้นแหล้ว จบมานี่บ่มีว่าตกงานนะ เพราะว่าบุคลากรด้านนี้ เป็นที่ต้องการของ บริษัทห้างร้านนั่นนะ เฮาก็สงสัย เอ๊ะ เคมีนี่ไปใช้อิหยัง เลยถามลาว อ๋อ เคมีก็ไปอยู่พวก แต่งสีแต่งกลิ่นของพวกอาหารบ้าง ของโรงงานเสื้อผ้า เครื่องชามโครก สังคโลกอิหยังมวลหมู่นี้แหละ ผสมสีนี่แหละ ลาวว่าเฮ็ดมวลหมู่นี้แหละ เรียนเคมีมา โอ้ หลวงพ่อรู้ไหมว่าบุคลากรด้านนี้ เขาต้องการมากเลย เรียนมาเถอะ จบมาเถอะ ไม่มีว่างงานนะวะ ต้องเรียน ต้องเบิ่งอนาคตไปนำเด้ บ่แม่นว่าสักแต่ว่าเรียนนั่นนะ เบิ่งอนาคตไปนำว่าจบไปแล้วนี่ งานมันตันบ่นะ สายเรียนเฮานี่มันตันบ่ ต้องไปแข่งขันกับคนอีกเป็นจำนวนพันจำนวนหมื่นบ่ เพื่อรับตำแหน่งตำแหน่งเดียวนี่ หรือว่าจบมาแล้ว สายงานที่เฮาเรียนนี่ งานมันเปิดรับอยู่ตลอดเวลา เห็นบ่ บักคำน้อย น้องอีไพนั่นก็ บ่มันจบ ม.3 บ่ บ่ไพ เขาก็มาจองตัวแต่อยู่โรงเรียนเนาะ จบมาก็ไปเข้าบริษัทเฮ็ดรถเลยนะ ไปเลย เขามามองไว้ตั๊ว ทุกสาขาทุกอาชีพมันมีแมวมองมาหาไว้ นักร้อง นักรำ นักมวย คือกัน เขามีคนมามองไว้ เพื่อเขาจะเอาไปเข้าอยู่ในค่ายในสังกัดของเขานะ เห็นบ่ เขาก็หาวิธีการประกวดนั่นติล่ะ ประกวดร้องเพลงจั่งซี้ เห็นบ่ หาเพชรเม็ดงามไปประดับค่ายของเขา ประดับวงการ พวกแมวมองเขาก็ไปอยู่ในหั้น เป็นกรรมการบ้าง เป็นผู้ไปชมบ้าง สารพัดนะ จั่งว่ามันต้องตั้งใจ บ่แม่นสู้ธรรมดาเด้ บัดสิ่งที่เฮาคาดการณ์บ่ได้ก็คือ ความเปลี่ยนแปลงของชีวิตนั่นแหละ นี่ ตัวนี้นี่สุดวิสัยนะ ถ้ามันเกิดขึ้นกับเฮา บาดเฮาสิรับได้บ่ บาดตัวรับได้ แยกปัญหาออก นี่มันสำคัญ คนรับบ่ได้ แยกปัญหาบ่ออก ลงทุนจบชีวิตด้วยกับปัญหามวลหมู่นี้ครับ หลาย เห็นบ่ นักศึกษา แค่สอบเกรดมันตกลงซื่อๆ นั่นนะ ฆ่าตัวตาย รับเจ้าของบ่ได้ว่าเจ้าของอันนี้ มันต้องทำใจพิจารณา ทุกอย่างมันพัฒนาได้ มันมีขึ้นมีลง การเรียนหนังสือคือกัน ขึ้นก็รับได้ เกรดตกมาก็รับได้นะ โดนครูดุครูว่าก็รับได้ เบิ่งพิจารณาไป มันเห็นจั่งซั้น จั่งว่าการฟังเทศน์ฟังธรรม บ่แม่นเทศน์สิอุ้มสิหอบกันไปสวรรค์ไปนิพพานเด้ เทศน์ให้ทุกคนฟัง กลับมาเบิ่งใจเจ้าของ เบิ่งพฤตินัยพฤติกรรมแต่ละคนนี่ แล้วก็เอาไปแก้ไข ปรับปรุง เพื่อจะสร้างชีวิตช่วงสั้นๆ นี่มันมีความสุขอยู่ในภพแห่งการเกิดเป็นคนเป็นมนุษย์นี่นะ คนที่มีความสุขได้ในการเกิดเป็นคนเป็นมนุษย์นี่ครับ มันก็ต้องมีความมั่นคงทั้งการงานการเงินเกียรตินะ ทั้งโลกเป็นจั่งซั้น เป็นจั่งว่าโลกมันกินกามเกียรติ มันจั่งซั้น ถ้าหมู่นี้มันสมบูรณ์มันก็มีความสุข แต่ชีวิตผ่านไปแต่ละมื้อแต่ละมื้อนี่ หาความสุขบ่ได้เลย ชีวิตมันสิมีความงอกงามเจริญไพบูลย์จั่งใด มันบ่ได้เลย 24 ชั่วโมงมื้อหนึ่งให้มันมีความสุขมากกว่าความทุกข์หั้นนะ สุขกายสบายใจ มันก็มีพลัง พลังต่อสู้ไปทางหน้า ก้าวต่อไปทางหน้า ปัญหาเกิดขึ้นให้ตั้งใจตลอดว่าปัญหาบ่แม่นเกิดขึ้นกับผู้อื่น บ่ ก็เกิดขึ้นกับเฮา โอ้ มันเกิดขึ้นกับผู้อื่นจั่งใด มันมาด่า เขาด่าเฮา มันเป็นปัญหาของเขาเด้ แต่เฮาไปซังเขา มันเป็นปัญหาของเฮาบาด นั่นน่ะ ทุกข์นำเขาแล้ว แต่เขามาด่าเฮา เฮาก็เฉย มันบ่มีดอกสิมายืนเท้าเอวด่าเฮาอยู่เบิดมื้อนั่น มันเป็นไปบ่ได้ดอก นั่งฟังมันบอก เออ วันนี้ดีจังเว้ย ตื่นมากูได้ดูลิเก ว่าซั่น <laughs> มาเท้าใส่เอวด่าเฮา ก็เบิ่งมันฟังเฮา ก็คือ สาวกของพระพุทธเจ้าเพิ่นไปด่าพระพุทธเจ้า เห็นบ่ เขาด่ายังดี ยังดีกว่าเขาตีพระเจ้าข้า เห็นบ่นั่น เห็นบ่นั่น บ่เจ็บบ่ปวด ถ้าเฮาใจไปผูกกับเขาบาด อารมณ์โกรธเกิดขึ้น ผูกกันเป็นเหตุได้ว่าใจเฮาได้เป็นเหตุให้เฮาเจ็บ โกรธขึ้นมา ทนบ่ได้บาด ความอดทนขันติบ่มีก็ไปทะเลาะ คนสาดน้ำใส่กันบาด ต่างคนต่างบอกบ่มีผู้ฟัง เลือดขึ้นหน้าพุ้นนะบาดนี้ หน้าแดงกึ้ม ว่าแม่นพระเป๊กเหล้าขาวยามเช้า เป๊กเหล้าขาวแล้วจะออกบิณฑบาตเด้ล่ะ แม่ออกออนซอน โอ้ย เพิ่นบวชมาศีลเพิ่นจับคือหยังตัว <laughs> ท้องว่างๆ ใส่เหล้าขาวเข้าไป บางทีละหน้าแดงฮู้นๆ เพิ่นศีลเพิ่นจับ แต่ว่าหลวงพี่เพิ่นเป๊กซะก่อน ออกมาบิณฑบาต <laughs> จั่งซี้ล่ะ เป็นจั่งซั้นนะ ต้องพิจารณาหลายเติบอยู่เด้ ปัญหาของอย่างๆ นี่คือกัน ถ้ามันโกรธขึ้นมา โอ้ย สีหน้าสีตาว่าเป็นลูกตำลึงสุกมันเดียว เบิ่งดีๆ จำคำหลวงปู่ไว้ ไปอยู่ไสปัญหามันอยู่ในใจเฮานี่ล่ะ ถ้าใจเฮาว่างได้ สตินี่สำคัญ ให้มันทันเหตุการณ์ ให้มันสกัดให้มันได้ ปัญญานี่มันเลิศนะ ทุกอย่างมันเกิดขึ้น มันบ่ได้เกิดขึ้นอยู่ตลอดชีพ ตลอดชีวิต ตลอดปี ตลอดเดือนดอก มันเกิดขึ้นชั่วครู่ชั่วคราว มันก็ดับไป ดีเกิดขึ้นบ้าง ชั่วเกิดขึ้นบ้าง ทุกข์เกิดขึ้นบ้าง สุขเกิดขึ้นบ้างนะ ให้ฮู้ทันมันจั่งซี้ อ้าว เว้าให้ฟัง จำเอา บ่แม่นว่าฟังธรรมะสิไปแต่สวรรค์เด้ อย่าสิเบื่อในการฟัง ฟังผู้ใดก็ฟัง เห็นคนขายลูกชิ้น ขายแผงปูสาด ขายผักหญ้านำฟุตบาทก็เบิ่ง ฟังเขาเบิ่ง คุยกับเขาเบิ่ง เขาเป็นจั่งใดชีวิตเขา นี่เป็นกำไรชีวิต อย่าสิไปอยากคุยแต่กับพวกเขาประสบผลสำเร็จ คุยกับพวกผู้นี้เบิ่ง เขาเฮ็ดจั่งใด มีโอกาส คุย การก็ต่อสู้ชีวิตแต่ละคน ต่อเขาสิมีมื้อนี้ได้ เขาอาจสิเป็นแม่ค้าปูผ้ายางน้อยๆ ขายอยู่ฟุตบาท แต่ว่าบ้านเขาอยู่ต่างจังหวัดอาจสิเป็นบ้านหลังโต ส่งลูกเรียนปริญญาก็ได้เด้ เป็นจั่งซั้น นั่น มันบ่น้อยเด้ พวกพ่อแม่ทุกข์ลำบากหาอยู่หากินค้าขาย ส่งเงิน ส่งให้ลูกเรียนจบปริญญา ส่ำกันกับกกไม้มันกินน้ำคำ ขี้งัวขี้ควายเป็นปุ๋ยให้เจริญงอกงาม ชีวิตของคนสมัยคู่มื้อนี้โตมาจากพ่อแม่ทำงาน เฮาก็มองบ่มีเกียรติเด้ ทำงานม่วนมื้อนั้น แต่ว่าเขาผลิตคนออกมาเป็นบัณฑิต เป็นผู้นาย นายตำรวจ นายทหาร บ่แม่นธรรมดาเด้ พวกนั้นว่าซั่นซะ เขาจั่งว่าผู้ที่ประสบผลสำเร็จ แบบมีปัญญาดีนี่ ส่วนมากที่เป็นลูกแม่ค้าแม่ขายนี่ตั๊วส่วนหลาย พวกที่เกเรเสเพ เป็นเด็กน้อยกวนบ้านกวนเมือง นี่เขาว่าลูกข้าราชการ นักการหมอการเมืองนี่ตั๊ว <laughs> ผู้ลูกชาวไร่ชาวนาคือกันพวกนี้ มีแต่ส่วนมากจะประสบผลสำเร็จ เพราะว่ามีความอดทนเป็นเลิศนั่นนะ ถึงบ่แม่นคนปัญญาดี แต่ว่าหั่นชอบประสบผลสำเร็จในการเล่าเรียน การศึกษา ในการทำการทำงาน เพราะว่าจะมีความอดทน มีความขยันเป็นทุน นี่ทุนของพระพุทธเจ้าเพิ่นสอนเฮาไว้ อ้าว